ว่าซื้อ40,000เป็นแรก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กับช่อง Sutthiwat Farm นะครับ ก่อนรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะสำหรับผู้ติดตามใหม่ มื้อนี้ก็มาบุกหน้าสะแบงนะครับ เป็นคอกงัวของคุณบ่อผานนะครับเนาะ มื้อนี้บุกคอกงัวเพิ่นนะครับเนาะหน้าสะแบงเขาครับ งัวงามครับมื้อนี้งัวเขาไม่ร้ายครับงามๆเลย เอาโอเคนะครับเนาะเดี๋ยวเริ่มสำรวจ แต่ละตัวละตัวนะครับเนาะ ราคางัวงามนะครับเนาะวันนี้ บุกหอดขอกกันเนาะครับเนาะ เอา
พี่ละ
งามเลย
80,000แม่นี่
แม่นี่80,000นะพอเนาะ
ต่อรองกันได้
ราคาต่อรองได้ แม่นี่อันท้องบ่พอเรื่องไหน
เพราะว่าเราว่าทองอยู่บ่พ่อใหญ่
ตัวไหน
นี่
ตัวนี้ครับ
บอครับบอแม่สาวครับแม่สาวพร้อมผสม
แม่สาว
แม่สาวพร้อมผสมนะครับเนาะ
แมนขาแข้งดี
ตัวนี้ไป
นั่นง่วงมันได้เขียวอยู่
แขวงามงาม
เขียวงามครับเนาะ
ง่วงมันได้เขียว
แขวน้ำนม
เขียวมันทะลนอยู่ว่าสัน
แขวบ่ทันลน
นั่น
ครับ งวดประมาณจักปีนี่พอ
ประมาณ
พร้อมสม
18 เดือน
18 เดือนครับ
สูง160 ได้บ่
มันใหญ่ก่อนอายุมันง่วงความสม
สูง 160ได้เนาะ
ครับ
ได้บ่ถึง บ่อาจจะถึง 165
โอ้ความสูงก็ประมาณ160อยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
160
ประมาณ160ครับตัวนี้เนาะเปิดไว้80นะครับเนาะ80ราคาห้องไหวนะครับเด้อ ขาแข็ง
80,000
หนังหนาขาใหญ่อีก ตัวหนึ่งแม่พันธุ์
ง่วงมันได้เขียวว่าซั่น
แม่บอกง่วงยังบ่ได้เขียวเลยครับเนาะ ตัวนี้ สุดยอดอีกตัวหนึ่งครับแม่พันธุ์เมืองนี้ครับใหญ่โครงสร้างหนาครับ เดี๋ยวขอเบิ่งหน้าในจักหน่อยนะครับเนาะ
เบิ่งหน้าลูก
หน้าถ่าย หน้างามนะครับเด้อ
สั้น
แบบงามเลยนะครับ
ห่วย
เบิ่งสูงท่วมหัวพอเลยโอ้ยสูงใหญ่ เอาเบิ่งถ่ายจักหน่อยครับพ่อตัวนี้
เบิ่งท้ายลูก
เอา เต็มเต็มเลยครับแดงงาม เอาเบิ่งส่งถ่าย เบิ่งขาครับเด้อ พ่วงหางเครื่องงาม
ได้เบิด
โคนหางโอ้ยหลังยาว ใหญ่ได้หมดทุกอย่างนะพ่อเนาะ สุดยอดเลยตัวนี้ เอา
สีได้
สีก็ได้มานผ่านเป็นแม่บอกได้นะครับเนาะ
หัวว่าจะได้เขียวอยู่
สุดยอดเลย
ผสมเอาเลย
ครับเอาตัวนี้ผ่านไปเอาตัวใดอีกพอตัวนี้เนาะ
เอา ตัวนี้ ตัวนี้70,000
เอาตัวนี้ ตัวนี้บอออกมาหน่อบ่ครับ
เอาตัวเดียว
ตัวนี้เปิดไว้70,000นะครับเนาะ
70,000ต่อได้
70,000ราคาต่อรองได้บ่ออกมาจากหน่อยบ่ครับแสงยังเห็นดีนะพ่อ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกนั่น งัวโค้มตัวนั้น เดี๋ยวที่ดอกงัวไม่งัวสี
ครับ ตัวนี้ประมาณจักเดือนครับพ่อนี่
งัวประมาณ
ออกมาอีกได้ป่ะ
ปีนี่ละปีจะเศษ
ประมาณปีกว่านะพ่อเนาะ
งัว 14 เดือน15 เดือน งัวนี่
3 เดือนนี่ละ
ประมาณปี3 เดือนครับเนาะ เมื่อประมาณปี3 เดือนเป็นแม่สาวหน่อย
เออแม่สาวหน่อยละ
แม่สาวน้อย พ่อเพิ่นหูบ่ครับนี่ว่าเป็นไผเป็นพ่อเพิ่นตัวนี้
ฮะพอบ่ฮู้
บ่หูพ่อแต่ว่านี่เป็นพ่อหลอดนะครับเนาะ
อะไรบ่ฮู้ หลอดนะมีแต่หลอดเว้ยนั่นล่ะรุ่นนี้
ครับ
หัวหลุน
หัวโลนธรรมชาติอีกนะครับเนาะ
หัวหลุน
เปิดไป70บ่ครับตัวนี้
นั่นบ่ทันได้เขียวกัน
เขียวก็ยังบ่มีกันนะครับ
เออ <laughs> บ่ทันได้เขียวตัว งัว
ครับตัวนี้เปิดไป70ความสูงประมาณได้150ขึ้นอยู่เนาะ
เออ150ขึ้นอยู่งัวตัวนี้
150บวกเอาด้านหน้าเพิ่นนะครับเนาะ
เนี่ยยังยอมรับอยู่
ด้านหน้าเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งด้านข้างจักหน่อย เอาตัวนี้ก็งามเหมือนกันนะครับเด้อ เบิ่งดากจักหน่อย ทางโคนหางเอาไปออกไปทางนั้นละ
บอกว่า
เปิดไป70นะครับเนาะ
ตัวนี้70,000ห้อง
70,000ห้องไว้
บอกกันได้
สีแดงสดงามนะครับเนาะ เมื่อปีกว่าสูงประมาณ160 160ปีหรอก ความสูง สีก็ได้สดได้เบิดครับ
แขนขาให้เบิด
เอา งัวตัวนี้ก็ผ่านไปอีกนะครับเนาะผ่านไปอีกตัวหนึ่ง
ไหนเบียด
งามๆแต่ตัวเด็ดๆนะครับมันนี่สุดยอดเลย
แม่นั่นขายอะไรนั่น
ตัวนี้ขายเรียบร้อยนะครับเนาะเดี๋ยวเอาตัวที่ยังไม่ทันขาย
แม่ลูก
ขายเรียบร้อยแล้ววันหานี่
ครับ
แม่ลูกจะเมินทำนี่
แม่ลูกห้อง70,000
ตัวนี้บ่ครับกับตัวนั้นบ่
เขาคือห้องหน่อยแท้
โอ้ห้อง75โอ้ยตายเลย
<laughs> แม่ลูก
มึงจะตายดิลูก
ตัวนี้ลูกนะครับเนาะ
ลูกแม่นั่น
ตัวนั้นแม่อ๋อเอา ตัวนี้แม่เพิ่นนะครับเด้อแม่ลูกห้องไว้75
เป็นแม่ลูกกัน เออห้อง75ต่อรองได้
แม่ลูกห้อง75ต่อรองได้ครับตัวนี้แม่เพิ่นเอาเบิ่งแม่ก่อน แม่กับโครงสร้างใหญ่
เออ
หนังหนาขาใหญ่อีกนมใหญ่ ลูกที่ตะไลของเพิ่นครับนี่พ่อ
ลูกแรกนี่
ลูกแรกอีกอ๋อ
ไปสมมาตัวที่สองมานี่
ครับในท้องยังว่างอยู่เนาะ
ย่างว่างว่าง
อ๋อท้องยังว่าง
ท้องว่างผสม
ลูกตัวแรกเพิ่นอยู่นี่ เนาะเบิ่งแม่เพิ่นมาก่อนครับเบิ่งด้านหน้าจักหน่อย นี่นะครับแม่เพิ่นแม่ลูก75เดี๋ยวเบิ่งแม่มันก่อน แม่กับโครงสร้างใหญ่ ใหญ่งามครับ แม่ลูกแพ็คคู่75ราคาห้องไว้
75
ลูกแรกนะครับเด้อ
ลูกแรกลูกที่สองสมมาเอง
ครับลูกที่สองยังอยู่ยังท้องว่างอยู่ เอาหันหน้ามานำกันพอดี อันนี้แม่เพิ่น ลูกแรก มาเบิ่งลูกเพิ่นเด้อครับบัดนี้นี่ลูกเพิ่นเด้อ พ่วงหางลูกเพิ่นลูกประมาณได้จักเดือนครับนี่
งวดเพิ่งถึงปีดอก
มั่วยังบ่ถึงปีนะครับ
แล้ว8 เดือน9 เดือน
ประมาณ8-9 เดือนครับเนาะ อันนี้ลูกเพิ่นครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งด้านหน้าจักหน่อย
9 เดือนนี่ละ9 เดือน10 เดือนนี่ละงัว
ครับ ลูกหน่อยมันกำลังงามประมาณ
ไปแท่งเข้าเนี่ยเว้ย
ยังบ่ถึงเดือนเอ้ยบ่ถึง
เป็นไงว่าท่านแท่งให้มัน
ไปแท่งมัน
9 เดือน 9 เดือน 10 เดือน อ่ะนี่ครับลูกประมาณ9 เดือน 10 เดือนความสูงลูกก็ประมาณ140บวกอยู่เนาะครับเนาะ
เออ เออ
ประมาณ
เม็ดขวมอยู่ดอก140
134 140โอ้ลูกก็หนังหนางาม พอหลอดเบิดครับเนาะพวกนี้
พอหลอดเบิดม่วน
ลูกก็งามครับ แดงสดดีครับโอ้งาม แต่ตัวงามครับแพ้คู่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ลูก
ต่อรองได้หลาย
ราคาง่วงนี่ต่อได้เบิด
ต่อได้เบิดทุกตัวเนาะพ่อเนาะ
หน่อยหลายคุยกันนั่นนะ
ครับ
คือการเว้านี่คือว่าห้องราคาไว้
ครับพ่อ
บัดนี้มาหอดกันนี่มาต่อรองกันได้นะ
ครับ ขนส่งไกลๆก็ว่ากันไปเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ เรื่องขนส่งมันมีปัญหาดอก
ครับ
คือนี่พ่อก็จะไปวังหินนี่
ครับ
พอจะมาลัดเอามือ
ครับตัวนี้ขายเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ
ขาย175,000นี่
ครับตัวนั้นขาย75,000ท้อง
ท้องเดือนเลยเสี่ยง
ต้อง7 เดือน
7 เดือนนี่
ท้อง7 เดือนครับตัวนี้เอาขายเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้
ขายแล้ว
ขาย75นะพ่อเนาะ
ขาย75,000
75,000เต็มๆครับอ๋อ
ม่าน ไง
ม่าน7 เดือน ม่านพอได้เนาะพ่อตัวนี้ที่ขายไปแล้ว
บอกยังทำไปมัน
อยังบอกอันน้ำมัน
อันดามัน
เออพออันน้ำมันอย่างดี
7 เดือน ท้อง7 เดือนไก่ออกแล้ว
ใกล้แล้ว
พออันดามันอีกนะครับเนาะตัวนี้
แต่ว่ามันเด็ก ปีนบ่ปานม้วนดอกมาไปผูกเลย
ครับ
เที่ยง
แต่ว่าปล่อยออกเรียบร้อยเนาะพอเนาะตัวนี้เนาะ เอาใน
100%
คอกนี่ก็ประมาณนี้เนาะพอเนาะ มันมีต่ออีกคอกหนึงอยู่พอ
เอาอยู่นี่ล่ะไปลามหันเดี๋ยวนี้มองเฟี้ยงกันละ
อ๋อ
แล้วไปหันมัน
ครับพอครับ
งัวมันเป็นงัว สาวใหญ่โอ้มอันแม่ห่างแม่ใหม่
ครับ
สื่อมาไว้กับแม่สาวหน่อยก็มี
ครับ
อยู่ เอา
เอาคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะพอเนาะ ครับโอเคครับ
ออกไปอยู่ข้างนอก
ไปอีกอยู่พอครับมาโอเคครับ
เอาตัวเดียวทำนี่ตัวนี้
ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณครับ คลิปต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับเด้อ คู่นี้แม่ลูกนะครับเนาะ
85,000
85นะครับเนาะ ลูกประมาณจักเดือนครับนี่พ่อ
ประมาณ8 เดือน
ลูก8 เดือนนะครับเนาะเป็นตัวผู้นะครับเนาะลูก8 เดือนตัวผู้ ความสูงประมาณ140ได้เนาะพ่อเนาะ ความสูงประมาณ140ได้นะครับเนาะ
140
ลูกเพิ่นลูกตัวผู้ โอ้งามนะครับเดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นก่อนนะครับเนาะ
จบอยู่แล้วอูมัน
ครับโอ้ยแดงสดงามครับ หนังหนาอีกแล้วหนังหนางามแดงสด หนังหนาขาใหญ่อีกสุดยอดเนาะ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายจักหน่อยหนึง นี่ครับ หัว8 เดือนโอ้ย พ่วงหางเพิ่น กกหางนะครับเนาะ ค่อนข้างงามเลยงามที่เด็ดเลย เอาคุณแม่เพิ่นนะครับบัดนี้ แม่นี่ก็ ลูกที่เท่าไรของเพิ่น
ลูกที่ ตัวที่สองแล้วนี่ตัวที่สองนี่
อ๋อหมอยืนอยู่ตัวที่สองเนาะพ่อเนาะ แต่ว่าก็ ท้องยังว่างอยู่เนาะพ่อเนาะ
ว่างอยู่
ครับท้องว่าง ลูกตัวที่สองเพิ่น งัวกับประมาณ
ตัวที่สามในกล่อง
อ๋อ
มันสม
ขั้นสมอีกก็เป็นตัวที่สามเนาะพ่อเนาะ ความสูงประมาณ160ได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ได้ลูก
ความสูงประมาณ160แล้วครับแม่เพิ่น ลูกที่สองเพิ่นยืนจะโคอยู่นี่85เนาะพ่อเนาะ
85,000
85,000ครับเนาะเอาเบื้องด้านหน้าจักหน่อยนึงครับ โอ้ แม่ลูกจะโตงามครับเนาะ
นี่แต่งวดเด็ดดีหรอก
มันเด็ดๆเลย
งวดนี่ยอมรับเลย
ครับ เด็ดๆเนาะ สีงามแฮง
งวดี
โครงสร้างใหญ่
คนยังอ้วน
งัวลูกที่สองฮะ ใหญ่งามเบิ่ง ทางถ่ายเพิ่นนะครับเด้อเครื่อง โคนหางโอ้ย กกหางห้อยเหมือนพร้อมสมเลยโหพ่อนี่แม่มึง พร้อมสมได้นี่
พร้อมสมได้นี่
โอ้ยนี่
เอาไปสมมาโลด
ครับโอ้เบิ่งครับนี่ กกหางเพิ่นเบิ่งน้ำเมือกออกละ มีอาการนะครับนี่โอ้ ตัวนี้
ได้ติดต่อว่างอยู่ว่างหินมือ
ฟ้าว ครับมืออื่นนี่อยู่ไอ้
อยู่อัน
ว่างหิน สมปอย
สมปอยมือเช้า
สมปอยนะครับเนาะ โอ้ฝากติดต่อนะครับเรื่องนี้โอ้น้ำเมือกออกแล้ว
มือเช้าจะพอดอยู่สมปอยมือเช้า
<laughs> ครับ เอา
ง่วงม่วนตกสมปอยวัด
ครับมืออื่นหอดสมปอยนะครับเด้อฝากด้วยครับเด้อ ครับโอเคครับพ่อตัวนี้ห้องไว้40,000นะพ่อเนาะ
ห้อง40,000แม่นี่
แม่นี่ ห้องไว้40,000
เขาบอกว่าเขาทับมาแล้วเจ้าของเขานั่น
เป็น เขาว่าทับมาแล้วบ่พ่อ
เขาว่าทับโต
อ๋อตัวนี้เขาว่าทับแล้ว
แม่นี่
ห้องไว้40,000งวดประมาณจักปีครับพ่อนี่
ห่วยงวดเป็นเขา2 ปีเด้
อ๋อตัวนี้ประมาณ2 ปี2 ปีปลายอยู่บ่ประมาณ
อยู่2 ปีไปไปนี่แหละลูก
ครับ 2 ปีไปปลายนะพ่อเนาะ
มันง่วงมักเขา
อ๋อ
ก็แล้วแต่ง่วงบางตัวก็มักเขาบางตัวบ่มักเขานะ
ครับ ตัวนี้เป็นงัวมาเขาไปซะเนาะ อ๋อตัวนี้เพิ่นว่าสมมาแล้วเนาะ แต่ว่าอันประกันทองบ่นี่หรือบ่ได้ประกัน
บ่ได้ประกันคือว่าเขาเนี่ยบอกว่าพอผสมมา
อ๋อเขาบอกว่าผสมมาแล้วแต่ว่าผสมโตมา
เขา ว่าคือเขาเนาะ
ครับ เอาเบิ่งนะครับเด้อตัวนี้ ห้องไว้40เนาะพ่อเนาะ
ห้อง 40
40,000 อ๋อห้องไว้40,000ตัวนี้ ความสูงก็160คือบวกคือกันล่ะนี่ สูงยาวเขาดีเขาก็ยาวพร้อม ง่วงมาเขาตัวนี้อ๋อ
หัวมักเขาแน่
ครับเอาเบิ่งด้านท้ายมันจักหน่อย ง่วงมาเขา อ๋อตัวนี้ก็ แม่นความ อันน้ำเมือกยัง ติดตูดอยู่ครับตัวนี้ก็ได้ นี่มีห้อยขาบ
เอาไปหกตัวแล้วหมดแรงงัว
ครับ หางเหิง ใหญ่งามแห้งตัวนี้ก็ได้ หัว2 ปีกว่าเนี่ยนะครับ
ต้องปีกลัวอยู่ดอกงัวตัวนี้
สมโตมาแล้วเพิ่นว่าแต่ว่ายังบ่แน่ใจ
เออไม่แน่ใจ
ยังบ่แน่ใจว่าอัน
ว่าหีหดอะไรเหรอ
ท้องบ่
หีหดอะไร
แต่ว่าเครื่องหดแล้วเพิ่นว่า
มีหดไปแล้ว
มีอาการแล้วครับ
มีงวดโยงงวดสูง
หัวสูง สูงยาวเข้าดีเลย ห้องไว้40,000เนาะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ห้องไว้ 40,000ลูก
ราคา
ต่อได้เบิดละ
ต่อได้ต่อรองได้ โอ้ยไหหน้าเพิ่นก็งามๆครับเนาะ ไหหน้าก็งามเขียวกำลังสิออกรวง
เอออยู่บ้านเกี่ยวได้อยู่บ้าน
อ๋อ
กำลังเกี่ยวอยู่นี่
บ่พ่อเฮ็ดข้าวเจี๊ยะเจ้าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อ๋อได้ข้าวเหนียวเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดแต่ข้าวเหนียว ของพ่ออยู่บ้านยังพันหลายกว่านี้เบิดบ้านเฮ็ด
ครับอ๋อ ครับพ่อ ไปอีกตัวอื่นบ่พ่อตัวบุญบ่
นั่งอยู่สองเชือกนี่
ครับโอเคครับแม่นี่ห้องไว้52แล้วพ่อเนาะ 52,000 52,000ครับ
52
ตัวนี้ประมาณจักปีพ่อ52,000นี่
2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่า
ลูกนึงแล้วงัวนั่น
งัวลูกหนึ่งล่ะอ๋อ
ลูกนึงแล้วงัวแม่นี่
แต่ว่าลูกเพิ่นบ่อยู่เนาะครับเนาะแยกไปเรียบร้อย
ขายแล้วลูกมันนั่น
ตัวนี้เหลือแต่แม่52,000
52,000
อ๋อ52,000
แม่นี่
แต่ว่าท้องตอนนี้ยังว่างเนาะ ท้องว่างเนาะพ่อ ด้านหน้าเพิ่นนะครับแดงงามเหมือนกัน ความสูงนี่ได้เท่าไหร่เนาะพ่อป้านี่
ประมาณ160อยู่ดอก
ประมาณ160เนาะพ่อเนาะ นี่แต่ใหญ่ๆงามๆนะครับขอกนี่เพิ่นขอกหน้าสะแบง ของคุณพ่อผานเฮา
ของพ่อพัน
ครับคุณพ่อผาน
โตจะเบอร์นั่นละโลด
ครับ เอา
ถามว่าพ่อพันบ่สันแม่นโลดว่าซั่น
ครับเอาเบิ่งถ่ายเพิ่น
ว่าทั้งนี้รักกันแล้วจักกันแล้ว
ครับ หางใหญ่
52,000
52,000ครับตัวนี้ครับ เนาะ พ่วงหางให้ งามเนาะ หลังยาวแดง หนังหนาขาใหญ่อีกแล้ว แต่สุดยอดนะครับเนาะ
บนบาขึ้น
ครับเป็นบามันนะพอเนาะ
บามัน
ประมาณเลือดสูง
เลือดสูงเลือดบามันเหยียบก็ลอยซะซ้ำเป็นลอยซะ
ครับ แต่เลือดสูงๆเนาะพอเนาะเอา
เนี่ยหนังมันต้องห่วง
ย้อนแสง ย้อนแสงจักหน่อยทางนี้ เหนือหนังก็ต้องห่วงเลย หย่อนแสงจักหน่อยนะครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวหาแสงกัน นี่ครับเด้อโอ้ย ตัวนี้ก็สุดยอดอีกตัวหนึ่ง52เอา กองเฟื่องเพิ่นครับ กองใหญ่งามตัวหัวเลยเฟื่องก็ได้ จัดไว้หัวเต็มอัตราเลย เอา ผ่านไปอีกตัวเอาอีกตัวหนึ่งนะครับแม่สาวน้อย
อื่นนะครับ ผสมมาแล้วด้วยนี่
38,000นะพ่อเนาะ
เขาทับไปแล้วเนี่ย
38ทับแล้วทับโตนะพ่อเนาะ
ทับโต
ทับโต รับประกันอยู่พ่อตัวนี้รับประกันทองบ่
บ่รับประกันได้เพราะว่าเขาบ่เห็นใบนะ
ยังบ่รับนะพ่อเนาะ ครับแต่ว่าเขาว่า สมโต
สมโตมา
ครับ
เดี๋ยว
หัวแม่สาวนะครับเนาะประมาณ2 ปีเนี่ยพ่อ
2 ปีดู
2 ปีเอา
38,000
38,000นะครับเด้อตัวนี้
เออ สีบ่ปานใด
ครับสีบอปันไหน
สีเหลือง
สีออกเหลืองๆ เอาย่างไปใส่ระบาด <laughs> เอาออกสีเหลืองเนี่ยนะพ่อเนาะ
เออออกสีเหลือง
แต่ว่าความสูงก็ได้อยู่นะพ่อ
ได้160 70 พุ่นล่ะ
ประมาณ 160อยู่ความสูง
เออ 160 อยู่
เอาเบิ่งทางถ่ายเพิ่นแหน่จักหน่อย ใจเย็นใจเย็นแม่สาวน้อย
ผมไว้
ออกสีเหลืองๆแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ
งัวเพิ่น
สูงดีขึ้นกัน สีออกเหลืองๆแหน่จักหน่อยเนาะพ่อเนาะ งามอยู่
สีบ่เต็มที่
ครับ
สีจะจางแน่
ครับ เอา กำลังย่างมวน <laughs>
งัวเวิร์น
ครับ
แม่นี่37,000นี่
เอาเบิ่งอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเนาะ
นี่37,000แม่นี่
ตัวนี้37,000นะพ่อเนาะ
เออลูกนึงแล้ว
ลูกหนึ่งแล้ว
เออเรียกลูกมันแล้ว
แยกลูกขายไปเรียบร้อย
เออ
งวด37นะพ่อเนาะตัวนี้ เบิ่งด้านหน้าเพิ่นนะครับเด้อ สีแดงสดงามครับหนังหนาขาใหญ่อีกแล้วนมก็ใหญ่ สมหรือยังพ่อนี่
ผสมมา3 เดือนได้เขาว่า
อ๋อเขาว่าสมละ3 เดือน
เออสมโตกัน
สมโตกันอีก
เออเพราะว่ามันมากับลูกมัน
อ๋อ
ผมได้ขายลูกมันออกกันนะ
ครับ แต่ว่าเหลือแม่มันเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวแม่
เปิดไป37เอาเบิ่งถ่ายจักหน่อย
บามันคือกัน
บามันคือกันแดงๆสดๆงามๆนะครับเด้ออีกตัวหนึง
สีเข้มเลยล่ะ
สีเข้มงาม เขาว่าสมมาแล้วนะครับเด้อประมาณ3 เดือนแต่ว่ายังบ่รับประกัน
เออ บ่รับประกันเพราะว่าเขาเห็นใบ
ครับ เอาบ่เห็นใบแล้วก็เพิ่นสมโตมาฮะ
เออ ว่าลูกนึงว่าซั่น
ครับงอลูกหนึ่ง ความสูงก็155บวกอยู่ดอก
เออ155
ครับ
ลูกคนไหน
ครับ
คนไหน
ครับ ใจเย็นใจเย็นเนาะ เอาแป๊บนึงนะครับ เอาพวงหางตัวสุดท้าย ทำงานอีกตัวหนึ่ง
บ่มีแป้วบ่มีด่างไม่ดาว
ครับ รับประกันตำนี้นะพอเนาะตัวนี้เนาะ
ปอด ปอด
ครับ
เรื่องด่างเรื่องดาวปอดเบิดทั้งหมดตัวนี้
ครับ เอาไอ จบคลิปแล้วพอมีอิหยังสิบอกบ่ครับพ่อ
เออ ก็คือว่าน่ะหลังงัวนั่นต่อได้คู่โต
ครับ
คือเว้าไปนี่เว้าราคาห้อง
ครับ
เอามาคุยกันได้
ครับ
จำไหนจำไหนเขาไปกันได้ผู้ขายขายได้ผู้ซื้อซื้อได้ก็ จะลงตัวกัน
ครับพ่อ
ท่านผู้ขายรู้เพิ่งโอนไปจะขายเนาะ <laughs>
ครับพ่อ <laughs> เอาคลิปนี้ก็จบไป
ผู้ซื้อแพงผู้ซื้อได้
คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้แล้วท่านพ่อเนาะ
ลูก
เอาครับขอบคุณหลายพ่อครับ ครับ
โทษเดี๋ยวเบื่อแล้วล่ะ